จุฬาสายเร็ว 75 เซนครับ ลมอ่อนครับผมช่วงนี้ลมไม่แรงเหมือนช่วงลมว่าวแต่พอเอาขึ้นเล่นได้บ้างครับ โอ้สวยงามมาก โอเคลมอ่อนแล้วครับลมอ่อนแล้วครับทำท่าร่วงทำท่าร่วง ยังทรงตัวอยู่ครับยังทรงตัวอยู่ พอได้ลมแล้วก็จะโฉบลมอีก โฉบซ้ายโฉบขวาครับเวลาได้ลม ลมยังอ่อนๆเรื่อยๆครับ มันชอบโฉบไปขวาเยอะ อยู่ที่กระดาษแล้วน่าจะหย่อนข้างนึง ติดครั้งแรกไปด้านซ้ายติดอีกครั้งไปด้านขวา โอ้โหโอ้โห สุดยอดสุดยอด โอเคพอแล้วเอาลงแล้วหมดเวลาเล่นแล้วครับผมลมเริ่มไม่มีแล้วครับ